สบายดีเด้อเพื่อนทุกคนเอ้ยสองคนเฮากับเข้าป่าเด้อเข้าป่ายิงตัวนกเด้อมึอนี้เด้อไปยิงนกเด้อมึอนี้เลยลยิงกันนะยิงตัวนกกำลังขึ้นภูน,นี่นะไม่อไหวไปท้ำการเด้อเข้าป่าซุ่มมือนี่แหละสองคนเฮานี่ ลลงได้ลลงแม่เอาปืนคือเก่ามั้นี่เมื่อไรเมื่ไอไรกำลังแปลงเนาะเป็นบบานี้อู้ถือฝุ่นเอใส่ไปไร มืเรา,าไปถึงคูนั่นอ,ออกมาเงี้ยงหมดเมืนนเ่อห้อนบ้านกังบุปปง <c ười> ตัวเล่นหนวสุทดท้ายขึ้ <c ười> นไปนคูสูงดูนี่

กินมาไหมอันนี้แบันิ่นมๆถึกดีนะงามเสียสสมัน พอดีมาหอดนี้เนาะเห็นทางนกอืมนี่โอ้ยไข่นกเนาะไข่นกสีน้อยโอ้ยปักงำๆโอ้ยดูมันจมูกแม่มันด้วจมูกแม่มันเนาะนกพิเรนบูฮูเลยเด้อหนนี่ จุกเฮ้ยม,มันเด้อมันบ่เอาเนื้อเบาไปเนื้อเนาะเออเออมันเป็นลูก,ก่อนนื้อเนาะนี่เนาะหางลกางูกมันบินไปฉะนั้นกันน ตอนนี้เราไปไล่หนีนกกลับมาหัวตูบเลยเด้ะอจากเขาหนีเ้ยตอนนี้กำลังมาหัวตูบนี่แหละ ตูบหัวข้ามแล้วตอนนี้ไปเมื่อเมื่อเธอเมื่อวัไปเบิ่งดูน้องสายมาแล้วบัวเนาะเรายิงได้บกุกเราก็ไปเมื่อมือคือเดียวนนั่แหละตอนนี้หดเครื่องแล้วหดเลยสายมาแล้ว อ้ยขคือมาก็แล้วบุมมีข้ามแล้วได้จับโตมึงเท่งว่ะมึงหมดที่แล้วไอเดียวมึงดูไอเดียวไป็นูใดไอหอกแดงหอดแดงมะพรุนี้ได้หอกแดงมะเฮ้ยไปเม่ดมืออยากเข้าที่อยากเข้าว่ะอกินเท่เดียวเนาะคันเดี ได้แต่ตัวเดียวนี้โอ้ตัวนี้ตัวแม่มีลูกมันเจ้าบเจ้าบดจงมันเลี้ยงลูกมือนก้อนบกว่าเล่นเล่นเล่นก็กำลังดักฝ่ายได้เห็นได้แต่ตัวเดียวตัวนกนี่ไปเมือมือก็ได้ตัวเดียวคือเยอะเลยเกือบมได้กินนะคืนนี้น่ะเกือบได้ตกฟาง ยินดูฟังวออมันแล่นตอนลงภาษาแล้วการเคลื่อนยื่กนการขึ้นปืนดังนนิ่มก็แหละแล่นแหละตอนนี้มาฮออเนาะบมาละกินข้าวซอยคือการเด้เออ,อยากเข้าเอางเลยแตนนี้ออการเจ็บก็พ่อเหมือนเลยไออออมย่กินแค่เพื่อนเดียวเนีเออ่ย คนนี้จีต้องเข้ากินนำการด้วยเนาะกินกับตัวหอกกับตัวนกนี่แหละตอนนี้เนาะปิงนกแล้วได้แล้วได้แล้วกำลังก,กินเขากินเขานะกินข้าวตอนที่นี้กินเขากับตัวนกป้นกับกระหอกแดงกินีเด้อเฮ้ยโอ้ลกตึงลอก <laughs> mượn lắm bộ Kiểu ban đi nè đó là nhìn cái loại là bờ Đây không Còn mất thưa rồi Nông ban hào này mình lại đâu. thế lại quá Một ban hào này lại Lại Má, nè, bà kìm khó nè Má, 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 kìm khó con Ừ uhm. dạ. กะหอกแดงอ่ะขักนี่เนาะแกงกะหอกมันี่ติดขี้ดินแต่ติดขี้ดินว่าเลยยุบใบยุบครูนี่นะเราต้องถือหยังเนาะมาได้กินตำการเด้อกินแล้วกินข้าวอินแล้วจะพาไปยิงนกต่อเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ นกเพื่อนทุกคนเนาะตอนนี้เขาเก่งข้าวอินแล้วเนาะเขาจะดเรื่มข้าป่าตอนนี้ไปเลยเอขาติดตามไปนาการเด้อมีน,นกยิงหรือวบ๊บบนี่ก็เขาไปนาการเด้อเพื่อนทุกคนเนาะตอนนี้เขาขึ้นมาหอดผูน,นี่เนาะผูกสูงมีแมงหลายแพ้หลายบ้านถ้าธุกุมิเหจ้งของไทเนาะ ตอนนี้ลงบอนนี่ปเนาะโลกปลาโลกผูเข้าปลาไปมีนกบอมีตกเลยปลาเขาไปมีการเลยมีมีการตายเด้เพื่อนทุกคนเนาะ うん。結構。あり。Mm. Mm. teknik macam ได้ถือแล้วแต่ว่ามุ่นมัดไปเก็บอำกันเนีถือสองตัวแล้วมันก็ลอยนด้เกินออกมาอีกนี นี่ขั้นบทแล้วนกแดงเะยบัอีแล้วสารโตเละมาเนียกวาไปเก็บทำการด้กมาฮอดถึงนะไปสกเก็ตตัวที่หนึ่ง ตน,นกน้อยหัวหมกมากินแล้วนี่ <c oughs> ดวรสที่สตัวที่สองที่สามเลตัวที่สองอยังค้ง หมกักตกหมักค้างอยู่เถื่อนกอไม้พ่นเอ้เอาไราเนาะเขาไป่อดตัวที่สองเนอะเพื่อนทุกคนเนาะเพราะว่ามันตกหมาแล้วมันค้างอยู่เถื่อนกอไม้พปแล้วเขาจะขึ้นไปบ่ได้เนาะเพราะกอไม้นี่ก็เม่นกอไม้หนืเนาะเขาจะขึ้น่ได้ไปเกบมนันเนาะแล้วเขาจะไปสอดตัวที่สามเลยเว้มันขีดตกวันนี้นะ ยิงอยู่ถึงนี่นะโซกไรเลยโซกไปโซกมาถึงอุ้ยนีนเลยนกแดงนะงามทุกงามเพงามนทุกโอ้โหงามขนาดเลยสองตัวแดงตัวน,นั้นถึงนั้นโซกเห็นตกค้างอยู่ถนงกลงไม้พื่อแล้วงามสุดอ้ตัวผู้ตัวตน,นี้นะถึงหัวคือเดียว งามงามงามสองตัวแดงซอบปล่อย้นนงตัวนึงค้างถึงกับไม้แล้วนะไปยิงตัวเมือด้วยเนาะเพื่อนทุกคน,นเนาะเพื่อนทุกคนเนาะตอนนี้แล้วเขากำลังมาซอดทางนี้แล้วเนาะทางรถไม้เนาะเขามาซอดซอดทางนี้แล้วเขาจะตัดเบร์ไม้อันนีน้เนาะแต่ตอนนี้มาปูนั่งแตะท่าน้องสายเนาะ ว้าเรามา้ให้เราได้จับตัวกรเป๋อนี่ให้เจ๊เสาเมื่อบปน,นิ้ท่าเนาะนั่งนาะบวน,นิ้ท่าเนาะ มือ้อเห็กับบุตรชุดูมื้อนี้เสียดายชุดมิอได้แต่สองตัวสัตตัวตัวนึงครัรบโซบุไดโซโบเห็นนกน้อยบุมีกระหอกมื้อนี้บุมเห็นกระหอกจะโตถ้าเขาจะนั่งอยู่นี่เนาะนั่งอยู่นี่ถ้าเรามาก็เนาะถ้าเราได้จะโตเนาะถ้าเขามาดึงว่าเรามาได้จะโตเอ้อ แวยงามขนาดเด้อส่องตัถ้าที่ส่องัวนกน้อยมืนี่ยิงได้ยู่นี่ถ้าต้องใส่มาเราเรายิงได้อยูเอ่เพราะว่าตอนนี้เขาจะกลับกลับบ้านแล้วเนาะเขาจะกลับบ้านแล้วเหมืนเือบ้านแล้วมืออ่นเกียงเกียงตัวจะมาบ่อนอื่นเนาะเขาจะไปยนงกระหอกเล้วกระหนายอยู่บ่อนอื่นบนตะไก่้แหละ กายก้อนบอนมื่อนี่มานี่ยแหละจะลบขมมันออกก่อนอยู่นี่ท่าเรามาเรายิงได้จากโตเมื่อกี้ก็ได้ินเสียงเรายิงเน,น,นาะงานค่าดนูคือว่าเรามาโดนแท้ดูบ้านก็อสอดอยู่นี่นะ ที่ก็อยากอยากกินข้าวเลยเนาะมาขื้นกี่ได้สามก,กึม่งมือแล้วเมือม่อใดก็ยิงบาไายเนะเพราะว่าเขามานี่ก็เบียามีแล้วตบบอลเขามานี่เขาก็มาซุ่มมือแล้วเขาก็ยิงได้หมดแล้วเนาะ ยังแต่นกนะนกนี่ยิงบ่ะยได้นั่นนกกับงาน,นี่แบบบ่ยิงอีกพราปล่อยเหมันที่ายอยู่ผู้เี่ยนกมันอยากน้อยนึงมันนี่นี่บ่เห็นจากโตเลยเลยกระหอนมันอยากตัวดีดีนึกตัวด,ดีไปปี กินนี่คือที่เสฟหลายน้ำมันหมุนม็ดตัดน้เงันที่ซะ ตัวนี้นี่ก็ตัวอยู่แต่ว่านกมันขมมันแดงซีนมันกระแดงคือการเนาะซีนมันคือก่อนกระแดงด้วยนี่แดงคือขมมันห่างมันงาแด้บุญยาลบมันเลย và chung mình cùng chung với san hô tài nhà như nhà... Khổng mình... đó. Giàn này, giàn khủng nục, mình lột, phung ở tổ mờ mà lại thế, lại là nục xì đen. ไม่หลายขึ้นพูด ไปเฮาจีนั่งนี่ท่าเราแหละน้องแสนตอนนี้ประมาณสิบสองโมงแล้วนะเขาก็ย่ากินข้าอยู่น้ทาเราโดนแล้วเราบอกากาบนมาแล้วได้แล้วได้แล้ว น้อยก็กินเอาไปปิ้งพวกน้อยกินเนาะันาหอมืองั้นันาบ่มือนี่จัดน้อยกับปิ้งกินข้าวอยได้ได้ไม่ได้ดังไฟแล้วชู้เอาขมน้อยออกแล้วมันเอาปิ้งกินตอนนี้เรามาแล้ว โว้ยค่อยโดนแทะอ้นี่โอ้สวยงามมาอลไรพันท่าเลยโว้ยค่อยยิงนกมามา่มนอนเถิงพ้นท่าตัวละเอ้ยบอได้ยิงค่อยยิงยิงปืนมาอ๋อปืนอันนี้เพือก็มีนลยเผือกมยิงเลยเฮ้ยยิงมากระน้ำมาไปได้บ่ได้เจอตัวยิงแท้ยิงว่าสับไปปืนเบื่อหรือยิงก็ไม่สูงแท้สูงว่าห้าหกสิเมตรยิงนกน้อยบอได้เจ้าตัว ได้ตัวเดียวลบตัวสกไปไปไปตอนนี้มือบ้าเลยเด้อ